กองวันนี้แต่จำปลื้อที่กันเรา ขึ้นไปนั่งแล้วก็ไม่แต่นั่งเปล่าไซ ยกไปซ้ายยาไปขวาแล้วก็หันมาปรากันเกีย แล้วก็อย่าให้เสียที่หันไปบิดลูกเจ โอ้ยสั้นไปแล้วดิ สั้นไปแล้วเลย แม่ไม่เต็งไม่ลูกเจจอยไม่รู้ดับตรงไหนกันนี่ ได้ยกที่แดงกันเลยเจนุ้ยเพื่อดับโอ้ สั้นกันเพื่อกันนี่ เยอะแล้วเต็งเครื่องเยอะแล้ว ทำเรือเต็ง ปลักง่วงงั้นไปปลานาโอ้รุ่งขึ้นเพื่อกับนี่ได้ตีเลยตี โอ้ใจกระเดิมวันไหน ไอ้ตี เลยวัวรูทำเรือจะวัดครับ รถเครื่องใจครับโต้ง ปลักง่วงไปเลยเต็งโอ้เหลือแล้วดู ขึ้นทุ่งนะโอ้ ไอ้หลกแตงนี่ไม่ป้าตีนะก็คงอ๋อเอ็นเหลือแต่ลูกแตงนั้น ตั้งแต่กับลูกแตงกันจริงไอ้หนุ่ยคน โอ้ ไม่รู้ทำไปลงตื้อลงนี่ รักไปเพื่อแต่เต็งย้ำไหม เต้ไปเพื่อให้ไปเอาภูเก็ตไปแต่เลยฮัลโหล เดี๋ยวดู บอกว่า นี่ร้อยอยู่บนหลังคาเนี่ยไม่รู้เปล่าเลยไปกับคนห้วยเลยเจ๊ โอ้ที่ดำ โอ้เบอร์หนึ่งโอ้เบอร์หนึ่งโอ้เบอร์สองฮัลโหล นี่ร้อยอยู่แต่โย อยู่แต่โยก้องนักบินกูละเรียกแค่เจ๊อย่าเต้ Echo 23 Victor Charlie Victor รู้กันเรียนว่ากันชอบวิทยุสมัครเล่นมาแล้ว ก้องกสทช. Echo 23 Victor Charlie Victor Echo 23 Uniform Zulu India เรียกกัน เป็นเปรตเลยที่คน เดี๋ยวเต้ก้อง มันไปเปล่าแล้วไปกับคนน้อยแล้ว จะไปเต้วิทยุจะมาเลยทำซื้อหายเครื่องลงแล้วไปตีดินเหมือนเดิมนะ ได้ตี คนกองก็ได้ แกช่วยปลื้อกับเรื่องนี้ ช่วยเราได้ กองก็จะแกกับเป็น ไม่กับเป็นเพื่อแกโรเป้เวทแต่ว่าการบินไทยกับการตุนกันเนาะกอง ดึงสวิตช์นี่แหละที่เพื่อมันลงนี่ โอ้ โอ้ มันเกินผิดปกติแล้วเลย รออีกแล้ว รออีกแล้วเลย ทำคืนนะทำคืนนะรับมาแล้วเลย ได้ตีแล้วโอ้ย โอ้ ทำพรือ ทำพรือเท่ง เออ ทำพรือเท่ง ไม่นุ้ยผลก็อยู่ปลาลังอยู่ มันไม่มีรู้เลยว่าที่เราไปหรือว่าเป้ามันเราร่ม ทำไมร่มนี่ตาย ก็ติงเอ็กแล้วร่ม ไม่ไปเลย เว้ย ร้อยเต็งนะมันแค่จริงจาเลย เท่ง เออ กูจะลงแล้วนี่กูซื้อบัตรต่อตลอดเลย ซื้อบัตรต่อเลย ตาย ไอ้ที่เราลงไปเลย อย่ากันลง ตุ้ม แล้วเปิ้นจำเย็นแต่เราจำร้อนแต่เราก็เลย ลงนี่ว่า แกลงแบบนี้ว่า วัวชนเคยเรา คุณใจกล้องรองทุกวันหัว ลูกแกแล้ววัวชนกล้อง มันตั้ง เฮ้ย ตั้งมาแกเบอร์ละกันวัว เงินหมดเลยดูเนี่ย เฮ้ย เกิดปัญหาอะไรจะขึ้นอะไรวะ นุ้ยมันเกิดมาแล้ว เราก็จะลงแกล้งๆ เราต้องโยนลงตามนี้ว่า มาเคยเล่า มากองนะวะ โอ้ รัว รัว รัวเลยว่ะ ไปเก็บควันในเบารัว อ๋อ เฮ้ย เรามาไปด้วยกัน